เอายัง เอาเลย อะกอฟล่าสุดเห็นรูปครอบครัวแล้ว ตอนนี้ไปเยี่ยมน้องแม็กเวลเป็นไงบ้างคะกับครอบครัวนี้
ก็ก็ดีนะครับดีนะครับอืม
เห็นคุณแม่แบบอุ้มน้องแบบเห่อไหมคะ
ก็ปกตินะครับคือวันนั้นพอดีเป็นวันที่ทุกคนว่างตรงกันก็เลยอย่างที่บอกว่า
อืม
เอ่อก็ตอนแรกก็ยังไม่ว่างก็เลยไม่ได้เจอว่างตรงกันก็นัดมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าเป็นแบบ
ก็ไม่ได้ว่าไงนะครับเป็นถ่ายรูปปกติ
เออ
เออเขาเห่อะมากไหมคะ
เออ เพราะก๊อฟก็ไม่ได้ไปถามนะไปถามว่าม้าเป็นไงดีไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้ถามอย่างเงี้ย
แล้วคุณพ่อคุณ
คือเหมือนเราก็ไปแล้วก็แบบเอ้ยถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
แม่ซื้อเลย
คือก๊อฟไม่รู้อะครับคือก๊อฟอืมเขาเรียกว่าไงอะ เหมือนกับ ก๊อฟไม่ได้ไปนั่งแบบเหมือนดูว่าเขาจะคุยอะไรกันนะพี่ก็ไม่รู้ว่าว่ายังไง
แล้วทุกอย่างสถานการณ์ดีขึ้นหรือยัง
ก็ปกตินะคือก็อืมปกติ
เออ
<laughs> ไม่รู้จะต่ออะไรจริงๆ
มันเหมือนเหมือนเราเบื่อไหมเพราะแบบไม่ใช่เรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ย
ปกติเหมือนแบบเหมือนเจอ ก็ ก็ปกติก็ก็เข้าใจว่าต้องโดนถามแหละแต่บางครั้งมันก็อาจจะแบบแบบ เหมือน มัน in detail ไปเรื่อง Maxwell อะไรเงี้ยคือก็แบบไม่งั้นก็ไม่อยากให้แบบเหมือนคนแบบมานั่งจับจ้องแล้วเดี๋ยวก็มามาเป็นดราม่าในอินเทอร์เน็ตอีกอะไรเงี้ยพี่อืมแค่นั้นแหละอืม
ไปเรื่องของเราดีกว่าเป็นเรื่องดีกว่า
ใช่ครับเรื่องนี้ดีมากนะครับหนัง
แต่วันนี้เห็นไมค์กับซาร่ามาด้วยนี่เขาคือมาเชียร์เราด้วยหรือเปล่าคะวันนี้ให้กำลังใจ
เออก็ไม่ทราบซะอาจจะมาโดยบังเอิญนะครับมาโดยไม่ตั้งใจแต่ว่าไม้อะมาไม้มาของไม้แวบมาจากถ่ายละครเอาดอกไม้มาให้ก๊อฟอันแค่เนี้ยครับแต่เอามาให้ออมมันขนาดนี้
อันนี้คือเราได้ไม่ได้นัดกันด้วยหรอ?